ครับวันนี้เรามาเล่น Hitman Blood Money นะครับ ด่านนี้ยังไม่ผ่านสักทีครับ ไม่ผ่าน ก็คิดว่าจะมาผ่านตอนนี้ ที่ออกกอง ขึ้นไป พลิกล็อก โอเคเข้าไปปิดประตู นี่ พลาดไปนะครับ ทำไงดีวะ
À couvert! Il est armé!
สวยอ้อย โอเค Escape นะครับ ผ่านแล้ว โอเคเนี่ยกลับมาดูมูวี่ อันนี้เล่นแบบตะกี้เล่นแบบมั่วๆนะครับ แบบไม่รู้อะเล่นแบบมั่วๆได้เลย โอเค นั้นก็จบกันแค่นี้แล้วกันนะครับ บ๊ายบาย อันนี้ก็เป็นแค่วิดีโอ ธรรมดาของ Hitman Blood Money นะครับ ไม่แน่วิดีโอต่อไปก็จะทำอีกนะครับ โอเค บ๊ายบาย